อ่ะครับ เดี๋ยววันนี้เนาะเราจะมา คุยกันเรื่องตัววิธีการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับชั่วคราว หรือว่าเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาชั่วคราวที่เอาจริงแล้วสามารถประยุกต์ใช้กับปัญหาหลายอย่าง มากเลยครับ เราต้องอธิบายก่อนเนาะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาคุณส่งคำร้องไปหาทีมงาน ทีมงานก็จะแนะนำว่าให้คุณล้างไฟล์ตั้งค่าและชั่วคราว นะครับ นอกจากนี้ในตัว Game Center เนาะก็จะมี ตัวเลือกหนึ่งให้สำหรับว่าล้างเหมือนกับว่าเริ่มตัวเกมในโหมดปลอดภัยก็ตาม หรือจะเป็นการแบบการตั้งค่าแบบเริ่มต้นพื้นฐานนะครับ แต่ว่าพวกนั้นเนาะบางที มันไม่ได้เอาออกไปทั้งหมดจริง ๆ มันอาจจะโกง เช่น ไม่ใช่ว่าไม่เชิงว่าโกงครับเช่นว่ามีช่องโหว่ช่องว่าง เช่น ถ้าเป็นการค่าเริ่มต้นอาจจะเป็นการแค่รีเซ็ตไฟล์ตั้งค่า นะครับ ไม่ได้เป็นการลบไฟล์ไปซะทีเดียว เป็นเหมือนกับว่าไปตั้งค่าให้เป็นค่าเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ซึ่งบางทีมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหา เพราะว่า บาง element หรือบางจุดที่มันเป็นปัญหาจริงๆเนี่ย อาจจะเป็นจุดที่ว่าระบบไม่ได้เซตไว้ว่าให้ต้องรีเซ็ตพวกค่าพวกนั้นด้วยนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะพามาดูกันเนาะว่าแล้วก็มาอธิบายกันในแต่ละจุดกันนะครับว่า เราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาประมาณยังไง อันนี้ผมขออนุญาตออกมาแบบเป็นภาพเนาะเพราะว่าบางข้อมูลมันต้องมีการเซ็นเซอร์ เวลาถ้าเกิดจะแก้ไขอะครับ เริ่มต้นมาเลยนะ ให้ คุณเปิดตัว File Explorer ขึ้นมา หน้าต่างเนี่ยที่คุณเอาไว้ใช้ดูไฟล์เนี่ยครับที่จะเป็น drive C drive D อะไรพวกนี้เนาะเขาเรียกว่า File Explorer เนาะเราเริ่มต้นกับตัวนี้ก่อน 2 คือ คุณจะเห็นตัว cursor ที่เป็น cursor ปัจจุบันของผมอะที่มันจะเป็นเครื่องหมายลูกศรแล้วก็จะมีเครื่องหมายที่ว่าเป็น move เนาะ ชี้อยู่ตรงบริเวณด้านบน ด้านบนคืออาจจะเป็น title bar หรืออะไรก็ตามเนาะด้านล่างถัดลงมานะครับ ก่อนที่จะเป็นตัวหน้าต่างพวกนี้นะ จะเป็นที่เขาเรียกว่า address bar คุณเน้นตรงนี้ว่าเราดูตรงนี้เนาะก่อนเนาะว่า address bar คือตรงนี้นะ ที่เราจะทำงานกันต่อไปเนี่ยนะครับ ถัดมาเลยก็คือ ตัวนี้เนาะ ตัวaddress bar นะครับ ดูตรงนี้เนาะถัดมาเรามาดูกันว่า เราจะต้องพิมพ์ไปว่ายังไง วิธีการเข้าไปหาไฟล์ตั้งค่าและไฟล์ชั่วคราวของเกม World of Tanks อันนี้เฉพาะของ World of Tanks นะครับ ของ World of Warship ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ World of Tanks นะครับ เราก็จะพิมพ์อย่างนี้เนาะ โดยการพิมพ์ไปว่าเป็น เครื่องหมายเปิดด้วยเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเป็น app data ปิดด้วยเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ slash นะครับ เป็นตัวไอ้เครื่องหมาย ขั้นเนี่ยนะครับ แล้วก็ตามด้วย wargaming.net เนาะ จริงๆอ่ะเราจะพิมพ์ต่อไปว่าเป็น slash ทีนึงแล้วก็เป็น World of Tanks เลยก็ได้ ได้เหมือนกันนะครับ แต่เราจะพิมพ์เป็นแค่ wargaming.net เนาะ จะได้ไม่งงเนาะอันนี้ พอเราพิมพ์ไปเสร็จปุ๊บกด enter ไปเลยครับ กด enter ไปปุ๊บแล้ว มันจะพาไปที่โฟลเดอร์อย่างนี้ ถ้าคุณพิมพ์ถูกคงเช็คแล้วคุณพิมพ์ถูกต้อง นะครับ แล้วมันไม่ขึ้นอะไรมา หรือว่ามันขึ้น error บอกว่าเข้าไม่ได้ แสดงว่าโฟลเดอร์คุณถูกลบไปแล้ว มันมีโปรแกรมอะไรไปลบ อันนั้นก็จะอีกปัญหาหนึ่งเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณเข้าไปได้คุณจะเจอหน้าอย่างนี้ ให้คุณอาจจะสำรองโฟลเดอร์ World of Tanks ไว้ หรือคุณกดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ลองไปดูไปสำรองโฟลเดอร์เฮ้ยขอโทษครับ ไปสำรองไฟล์เนาะเป็นไฟล์ตั้งค่าอะไรพวกนี้ไว้นะครับ จริงๆก็ถ้าเกิดนี้ก็คือสำรองแค่ตัวบนพอ ที่ไม่มีตัว underscore ct นะครับ เพราะว่าของ ct จะเป็นของเซิร์ฟเวอร์ทดสอบเนาะของตัวอันบนจะเป็นอันหลัก เซิร์ฟเวอร์หลัก จากนั้นวิธีนะครับ จริง ๆ แล้วอะผมแนะนำเลยนะ ให้คุณลบทุกไฟล์และทุกโฟลเดอร์ในนี้ให้หมด แค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็ลองไปกดรับตัว รถสายวิจัยดูว่ารถรับได้หรือยัง หรือปัญหาที่คุณมีอยู่แก้ได้หรือยัง แล้วถ้าเกิดแก้ได้แล้ว คุณอาจจะลองเอาไฟล์ preference นะครับ ที่เราสำรองไฟล์ไว้อาจจะเอามาแทนที่เดิมแล้วดูว่ามีปัญหาอยู่ไหมถ้ามีปัญหาอยู่แสดงว่ามีปัญหาในไฟล์นั่นแหละคุณอาจจะต้องตัดใจเนาะแล้วก็ตั้งค่ากราฟิกอะไรใหม่ แต่ถ้าเกิด ลองเปิดไปแล้วครั้งหนึ่งหรือเล่นไปแล้วแล้วไม่มีปัญหา แล้วโอเคเอาไฟล์เดิมกลับมาทับใหม่ นะครับ แทนที่ใหม่ก็ ยัง ก็แก้ไขปัญหาได้เหมือนเดิม อันนี้ก็เล่นต่อไปได้ไม่มีปัญหาอะไรครับ อันนี้มันจะให้ผลค่อนข้างต่างกับการ เปิดตัวเกมแบบว่าล้างการตั้งค่าอะไรพวกนี้เนาะเพราะว่าอันนั้นอาจจะมาแก้ไขเฉพาะบางส่วนของ preference แต่อันนี้คือเราจะลบทั้งหมดเลยแล้วก็รวมถึงไฟล์ชั่วคราวด้วย ดังนั้นตอนเปิดเกมตอนแรก คุณอาจจะเจอว่ามัน ขึ้น หมายถึงว่ามันอาจจะแบบช้าหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะมันต้องใช้เวลาในการโหลดไฟล์ตั้งไฟล์ชั่วคราวพวกนี้มาใหม่ทั้งหมดก็อย่างที่เห็นครับไฟล์ชั่วคราวบางอันมันก็จะเป็นแบบว่า ขึ้นอยู่กับบางอันมันก็จะแบบเป็นไฟล์ที่ไม่ใช้แล้วเนาะเช่นมันมานานแล้วอะไรอย่างเงี้ย การลบไปก็ช่วยทำให้เบาเครื่องได้เช่นกันครับ อันนี้จะเป็น คนละตัวกันกับตัวพวกไฟล์ชั่วคราวที่ของระบบนะ ดังนั้นมันจะเป็นของเฉพาะของตัวเกมนะครับ ลบตัวนี้จะไม่เกี่ยวข้องของระบบอะไร จะเป็นเฉพาะของตัวเกมเลยนะครับ ส่วนอันนี้เดี๋ยวเราพิมพ์ให้ทีหนึ่งเนาะว่า ที่เราจะต้องพิมพ์คือจะเป็นอย่างนี้เนาะ app data นะครับ แล้วก็ปิดเครื่องหมายอย่างนี้นะ เครื่องหมายขึ้นมา แล้วก็ตัว gaming.net นะครับ ไม่ต้องมีเครื่องหมาย slash ตามหลังก็ได้ กดเข้าไปอย่างนี้ให้ได้ก่อน แล้วมันจะขึ้นมาเป็นของ World of Tanks มีของ KTM มี Game Center หรือมีของ World of Warplanes เนาะ แล้วเราค่อยไปจัดการลบไฟล์พวกนี้ วิธีนี้สามารถแก้ไขปัญหาได้ จะบอกว่าเกือบทุกอย่างเลยได้ไหมก็อาจจะใช่ เพราะจะเป็นวิธีแรกที่ทีมงานแนะนำให้คุณลองทำดูก่อนเลย ส่วนถ้าเกิดคุณลองทำดูแล้ว ติดขัดขั้นตอนไหนสอบถามได้ แต่ถ้าเกิดมันไม่ได้จริง ๆ นะ ผมแนะนำว่าให้คุณส่งคำร้องติดต่อทีมงาน นะครับ แล้วถ้าทีมงานแนะนำวิธีนี้มาอีกรอบหนึ่งคุณก็ลองทำตามดูไปครับ แล้วก็แจ้งเขาไปทำดูแล้วมันไม่ได้นะ แบบลองทำดูใหม่แล้วที่คุณแจ้งมาก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้ เพราะว่าบางทีพวกนี้เขาเรียกว่า troubleshooting ครับ เราลองแก้ไปก่อนสมมติแก้แล้วมันเจอแล้วก็เจอเป็นไฟล์ที่ไฟล์ชั่วคราวหรือไฟล์ตั้งค่าพวกนี้แหละที่เกิดปัญหาขึ้น นะครับ แล้วทีมงานจะได้ไป scope ดูว่าจะต้องแก้ไขยังไง นะครับ แต่ว่าอันนี้คือวิธีการแก้ชั่วคราว แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นแก้ได้เกือบทุกปัญหาครับผมที่บางทีจะเจอกัน แต่แน่นอนว่าถ้าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะเป็นว่าเรื่องพวก mod อะไรพวกนี้นะครับ ตัวดัดแปลงเกมเนาะถ้าเกิดมีเราก็แนะนำว่าให้ถอนออกก่อนหรือใช้ตัว WG Check นะครับในการตรวจสอบไฟล์เกม และดูว่ามีไฟล์เกินอย่างอื่นด้วยไหม นั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะผมคิดว่าขั้นตอนพวกนี้ ผมไม่ได้ทำให้ดูเป็นแบบโอ้ไล่เห็นแบบสดๆ แต่ผมคิดว่าก็น่าช่วยทำให้เห็นภาพมากขึ้นว่าควรจะทำยังไงต่อ นะครับ หรือควรจะต้องเริ่มยังไงนะครับ ก็ย้ำอีกรอบเนาะก็อันดับแรกเปิด File Explorer ขึ้นมาให้ได้ก่อน ถ้าไม่รู้ว่ากดยังไงก็ ใช้จริงก็ครับเขาเรียกว่าตัว ปุ่ม Windows เนาะเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูว่าเป็นปุ่ม Windows ถ้าเกิดคุณเห็นนะก็คือปุ่ม Windows นะครับ บวกกับปุ่ม E นี้ก็ได้เหมือนกัน หรือคุณจะเปิดผ่าน Run วิธีการเปิด Run ก็คือ Windows บวก R นะครับ ก็จะเปิดตัว Run ขึ้นมาเนาะแล้วเราก็ก๊อปตัวนี้หรือว่าพิมพ์ตัวนี้ใส่ไปนะครับ อย่าลืมเนาะอันนี้คือเครื่องหมาย เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมาย slash เนาะเป็น slash ที่slash ขึ้นทางขวานะครับ ไม่ใช่ไป slash ไปทางซ้ายเนาะ ดังนั้น Windows E เปิด Explorer นะครับ หรือว่าไปดูที่ว่าเราเรียกกันว่า This PC หรืออะไรเงี้ย PC ของฉันอย่างเงี้ย อันนี้ก็ตัวเดียวกันนะครับ ขอให้มันเปิดขึ้นมาให้ได้ก็พอ File Explorer เนาะ นะครับ ประมาณนี้ไม่ใช่ Internet Explorer นะ File Explorer ประมาณนี้ครับว่าวิธีการแก้ไขปัญหาชั่วคราว ถ้าใครมีปัญหาอยากสอบถามอะไรก็ถามมาได้ในคอมเมนต์นะครับ หรือว่าบางทีเราอาจจะต้อง ถ้าเกิดมันซับซ้อนมาก เราก็อาจจะต้องมานัดกันดูใน Discord เนาะ ยินดีต้อนรับเสมอครับ สวัสดีครับ